อยากรู้ต้องตาม ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ ฝากไปติดตามช่องด้วย โอ้ เอาวะ อย่างจับ ตามจับก็ดูเอา โอ้ ไททัน2รู้เรื่อง นี่หัวหน้ารีไว เจ็ด มาวะ สุดจัด เยี่ย ดู cutscene ไปก่อนนะครับ ดู cutscene ไปก่อน นี่เป็นเกม PC นะภาค2ไททัน ยูมิว เยอะ ไททันลิงก็มา โอ้ ไป ไงต่อ เอเลนก็มี เยเกอร์ มิคาสะ ว้าวมีได้บอกกับไททันลิง ไททัน2ผ่านพิภพ Attack on Titan เข้ามาดูก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะ โอเค ไปเลย ไปต่อวะ มาเลยหมดแล้ว หมดแล้ว นี่เป็น part แรกนะ part 2 part 3นะ ค่อยลง cutscene นี่มัน cutscene อยู่ cutscene นะครับ
おい、貸せ。
เฮ้ย cutscene
おい、貸せ。
อ่านไม่ออก ก็ดูไป
目標とは接触したはずだが、やけに静かだな。
เขียนไดอารี่สักอย่าง
やけに静かだ。
ใช่ปะ
よし、もう少し接近するぞ。よし、
ใช่
もう少し接近するぞ。
ตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วตามมารอกูด้วย มา
装備の確認は怠るなよ。
เหมือนเราเป็นเด็กฝึกหัดอะ
装備の確認は怠るなよ。
ฆ่าไททัน ไม่ให้ดูหน้าด้วยมีเช็ค ปิดบังไม่หน้า ตัวละครลับ ไป อุ้ยเหี้ย แปลงเป็นไททันว่ะ แอนนี่ แอนนี่มา แอนนี่ตื่น เอาดิ มา เล่นไงล่ะทีเนี้ย โอ้โอ้ โอ้ ล่องสวยจังล่อง อ้าว ไททันวิ่งผ่านก็สลบ ไงเนี่ย อุ้ยลืมตาขึ้นมา มัวครับมัว ถือดาบ ไงต่อ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูใหม่กันด้วยนะครับ เข้ามาดูก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป อามินมา
一つ目の作戦は失敗だ。
เมืองพังยับเยินหมด
次の段階に移らなきゃいけない。
立体機動装置は壊れてねえな。女型の巨人を引きつけるぞ。
ไงต่อ ไป
あいつを捕らえる最後のチャンスだ。急いでくれ。
มันจะให้เราเล่นแล้ว ไป ไปแล้วหนึ่ง ไปไงวะเนี่ย อึ๊บ เหมือนให้เราไล่ตามไททัน ให้เราไล่ตามไททัน
よし、立体機動で女型の巨人に接近しよう。
มาแล้วมาแล้ว นี่ใครวะเนี่ย
ボサッとしてんじゃねえ。行くぞ。
ไป อุ้ย อุ้ย อย่างมัน
女型の巨人め、
ไป
逃がすものか。
โอ้
奴は人類の敵だ。絶対に逃がすんじゃねえ。
ไม่นับ อุ้ยมาแล้ว อันนี้ ยิง เรียบร้อย ไปไงอะทีเนี้ย <laughs> ดูทำหน้าทำตา อุ๊ย โอ้โห สำรวจยังเอาไม่อยู่ ไป
女型のやつ盗賊を振りほどきやがった。
อึ๊บ
逃がさない、絶対に。
ไป อึ๊บ โอ้ย บังคับยากว่ะ
女型の巨人が壁に近づいてるぞ。絶対に逃がすな。
กำลังไป
もうすぐ女型が壁に近づく。今度こそ
ไป กำลังไป
仕留める。
早く女型の巨人の背後を取るんだ。
เล่นยากนี่แหละประเด็น
一気に仕留めちまうぞ。
ไปไงต่อ มันจะปีน มันจะปีน ปีนได้เปล่า อ้าว โดนล็อกอีก <laughs> ฉลาดนะแอนนี่ อย่างเงี้ย ฉลาด
成功だ。みんな攻めかかれ。罠にかかった。
อุ้ย มันฟันยังไงอะ
今しかねえ。女型の巨人を逃がすな。
เดี๋ยวนะ
絶対にここから外へは行かせん。
逃がすもんか。必ずここで捕獲する。決着をつける。必ず。
เฮ้ย ฟันไม่ได้ มันจะเล่นไปแล้วก็อาจจะเบื่อบ้างนะเพราะว่า ผมไม่เคยเล่น เล่นไปด้วยพูดไปด้วยอาจจะเบื่อมีบางตอนก็เบื่อ ภาพมันยังไงไม่รู้อะทุกคน
女型の巨人も疲弊してるはずだ。
รู้สึกว่าจะเวียนหัว
体勢を立て直して
อ๋อฟันที่ขวา
一斉に攻撃を仕掛けよう。
กำลังไปเฮ้ย ลองก่อน ไป อุ๊ย แม่งบังคับยากชิบหายเลยวะ ไททันอยู่ไหนเนี่ย ไป เฮ้ย มิคาสะมา เอา โดนฟันคอไปดิ รู้เรื่อง เฮ้ย ทำอะไรวะ หนีอะ หนีอะ ดูท่าวิ่งเลย มันวิ่งใช่ปะตูดสวยนะน้อง มือขาดแล้วมึงเอา มันไม่เข้า ตายปะไม่ตายเฮ้ยมาแล้วพระเอกผม เหมือนในอนิเมะเป๊ะ อามินอึ้งเลย เตรียมตัวโดนต่อยเลยอันนี้ มิคาสะเบอร์
エレン。
เอเลนมาครับเอเลนมาแล้ว แต่ในอนิเมะสู้ไม่ได้ สู้ได้ตอนท้าย โอ้ยเต็มเต็มเต็ม หน้าแหก เอเลน เอา
ここに一冊の日誌がある。
cutscene cutscene ใครแปลออกก็แปลเองนะพอดีมันแปลไม่ออก
ある兵士が残したというこの調査日誌は、多くの人の手を渡り歩いてきたが、記録者たるその兵士がどのような人物であったのか、男性であったのか、
มันข้ามเรื่องได้
女性であったのかすらも、
ถ้ามันข้ามได้มัน
今となっては
กดข้ามนะ
それを知る術は残されていない。
เน้นเอาสนุกนะครับใครก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เกมใน PC
故にここでは仮にその兵士を
นี่อาจจะเป็นเราหรือเปล่า
彼と呼ぶことにしよう。
น่าจะเป็นเรา
この日誌を通して紐解いていくのは、
ใช่
名もなき一人の兵士の戦いの記録である。
เป็นเราแหละ พักกันไททัน
今から100年以上前、
พวกไททันที่บุกในหนังในเรื่องไงภาคแรก
この世界に巨人が現れた。
ไททันที่แดกแม่เอเลน
巨人が現れた。
นี่แหละ
巨人と人類との間には
โดนฆ่าไปเยอะเลย
圧倒的な力の差が存在し、
巨人と人類との間には圧倒的な力の差が存在し、
たちまち人類は絶滅の危機を迎えた。
たちまち人類は絶滅の危機を
ไหนต่อ
生き残った人類は
迎えた。
กำแพงมาเลย
巨人が越えられない
生き残った
มีมัน 3ชั้น
強固な三重の壁、
人類は巨人が越えられない強固な三重の壁、
マリア、ローゼ、シーナを築き、
マリア、
มาเรียโรเซน
安全な活動領域の確保に成功した。
シーナを築き、安全な活動領域の確保に成功した。
ตามครับกำแพงแรกก็ ชาวบ้านปกติ มากำแพง2ก็เริ่มพระราชวงศ์นะ อันที่ 3ก็พระราชา
その日、人類は思い出した。
その日、人類は思い出した。
เฮ้ย คัตซีน ย้อนกลับมาตอนเดิมทำไมวะ
奴らに支配されていた恐怖を。
แล้วบอกภาค 2
奴らに支配されていた恐怖を。
ไททันมาคือมา เอเลนก็อึ้งไปดิ
鳥かごの中に囚われていた
鳥かごの中に
屈辱を。
เตะ
囚われていた屈辱を。
เย้ ถ้าเป็นในชีวิตจริงคงน่ากลัวนะ
巨人だ。
ผมว่านะ
巨人だ。
ดูดิ ตีนเบลเลอร์เลย เตะไปที สรุปผู้เล่นภาคหนึ่งหรือภาคสอง รู้เรื่อง รู้เรื่อง วิ่งดิเฮ้ยไม่วิ่งเดี๋ยวก็โดนแดก
壁に
ยังอึ้งอยู่
穴を開けられた。
วิ่งวิ่งวิ่งเอเลน เฮ้ยแล้วคุณต้องวิ่งไหมเนี่ย
無事でよかったわ。
เฮ้ยพ่อแม่เราแล้ววะ
怪我はないか。早く避難しよう。
เฮ้ย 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 พ่อแม่เราตาย
おい、立てるか。船まで走るんだ。
เฮ้ยแล้วใครโยนหินมาวะ
船まで走るんだ。
เฮ้ย ไปมัน ไททันกลางเฮ้ยไททันเกาะ ไลเนอร์นี่หว่า เดี๋ยวรอก่อน คัดซีนเนื้อเรื่อง
駆逐してやる。駆逐してやる。この世から
เราเหมือนเป็นตัวละครลับ
一匹残らず。
เนี่ยเรา ผมจะเป็นนักสำรวจ
100年の平和は突如出現
ขออนุญาตข้ามเลยนะครับ
大型巨人によって
突如
壁とともに破壊された。
ข้ามไม่ได้
壁とともに破壊された。巨人の侵入を許した人類はウォールマリアを放棄。その活動領域をウォールローゼまで後退させた。シガンシナ区に暮らしていたアルミン・アルレルト、ミカサ・アッカーマン、そしてエレン・イェーガーが第104期
おい貴様、貴様は何者だ。
シガンシナ区出身、アルミン・アルレルトです。
そうか、バカみてえな名前だな。親がつけたのか。
祖父がつけてくれました。
アルレルト、貴様は何しにここに来た。
人類の勝利の役に立つためです。
それは素晴らしいな。貴様は巨人の餌になってもらおう。3列目、後ろを向け。
ไหนต่อวะ
貴様は何者だ。
มันจะเงียบไปนะเมื่อกี้ก็ตาม cutscene เลย
ジャン・キルシュタインです。貴様は何のためにここに来た。
จะข้ามเหรอข้ามไม่ได้
そうか、貴様は内地に行きたいのか。
อู้หัวแตกไปดี
おい、誰が座っていいと言った。こんなところでへこたれる者が憲兵団になどなれるものか。憲兵団になどなれるものか。貴様は何者だ。貴様は何者だ。